<laughs> ล้อมแล้วก็ไปกันเลย ไปทุกคน <laughs> ไป <laughs> เปิดพิธีก็เปิดพิธี โอเค เช็ค sound ครับ เช็คไฟ พร้อม เอ๊มีปลาบ้างไหมนะ อุ้ยเอาไม่ใช่ <laughs> เอา กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมและคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Rocker Lucifer วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Left 4 Dead กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ EP นี้คงเป็น EP สุดท้ายนะครับ และคงจะเป็น EP พิเศษนะครับที่ผมจะไม่ได้มาเล่นอะไรหรอกนะครับแต่ว่า ผมจะมาเคลียร์ในพวกนี้ครับ <laughs> นะ เฮ้ยมองต่ำเป็นไรมากวะเนี่ย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นพระเจ้านะครับผมนะยังมอง อะไรนักหนาด้วย เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นพระเจ้านะครับแล้วมาเกลียนไอ้สามคนนี้เอาให้ สากกันไปเลยนะ เอาให้แบบไม่อยากเอามีชีวิตรอดอีกต่อไปแล้วนะ <laughs> อุ้ย เกิดอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ ฝนฟ้าคะนองพร้อมยัง อุ้ย ผมจะตายหรือยัง มา พร้อมที่จะเป็นพระเจ้าแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้ดูวิวก่อน นี่วิวอย่างสวย มา พระเจ้ากำลังจะออกโรงแล้วนะเว้ย <laughs> พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย สวัสดีทุกคน อุ้ย อะไรแล้ว อุ้ย hunter มานี่ไง นี่ไงเฮ้ย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้มากันเต็มเลยเว้ย เฮ้ย <laughs> <laughs> เฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ มาเริ่มจากอย่างแรกครับ ในทุ่งข้าวนี้มีวิทย์อยู่เยอะอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำให้เยอะกว่านี้ <laughs> เพื่อยำพวกเขาให้เละไปเลยนะครับเอา โอ้มันแทง มา <laughs> อือหือ มาเว้ย กองทัพวิทย์ สวัสดีทุกคน <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ยังไง เอาแล้ว ตายง่ายจังวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มานี่มาเลย เออ เอายังไงเอาเออ มา เดี๋ยวอีกไม่ช้านะครับพวกเขาจะผ่านมาจากทางนี้นะแล้วก็จะไปขึ้นเครื่องบินตรงโน้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเจอกองทัพของผมเองนะ บอกได้เลยว่าครั้งนี้เละนะครับ พร้อมหรือยังฮะเราจะเอาให้อยู่หมัดเลย ทีเดียวจอด <laughs> พร้อมแล้วก็ไปกันเลยไปทุกคน <laughs> ไป <laughs> อุ้ย ไปทุกคน เอาแล้ว ยังไงโอ้ เอาแล้ว เออ อุ้ยเอา เข้าไปยำถึงบ้านแล้ว โคตรเละนะครับโอ้โห ที่เสียงดังกันขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับ เขาซ้อมคอกันอยู่แล้ว นี่ ไหนๆนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็อยากจะ จัดคอนเสิร์ตให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับ <laughs> โดยนี่ครับวงเกิร์ลกรุ๊ป <laughs> เกิร์ลกรุ๊ป นี่นะแล้วก็มีลูกคู่เป็นแทงค์นะครับแล้วมีมือกีตาร์เป็นแทงค์ด้วยนะ โอ้โหครบครันกันเลยทีเดียว เอ้ยแต่เหมือนยังขาดท่านผู้ชมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปตามท่านผู้ชมมาให้นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มา ตอนนี้คนดูเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ นักร้องพร้อมไหม น่าจะพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมี ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เข้างานด้วย เพื่อนๆผมก็พร้อมกันแล้วล่ะนะครับ โอเค งั้นเราต้องเปิดไฟตรงนี้ก่อนนะครับ โทษครับโทษครับ นี่ เปิดพิธีก็เปิดพิธี โอเค เช็ค sound ครับเช็คไฟ พร้อม คุณผู้ชมหนาแน่นมากนะครับ โอเค ดูเหมือนจะพร้อมกันทุกอย่างแล้วนะครับ งั้นเรา เตรียมตัวครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ พร้อมนะครับทุกคน เริ่มกันเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่ไป เฮ้ย เฮ้ย เกิร์ลกรุ๊ป ใจเย็นเกิร์ลกรุ๊ป อุ้ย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  ชิบหายหมดแล้ว เฮ้ย คนดูตีกันนะครับทุกคนดูตีกัน โอ้ เฮ้ย มอลโทฟอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ช่วยด้วย อุ้ย ปล่อย ปล่อยวะ โอ้โห จุดไฟเพิ่มจุดไฟเดี๋ยว จุดไฟเพิ่มจุดไฟเพิ่ม เออ เฮ้ยโคตรชิบหายเลยครับคอนเสิร์ตนี้ เฮ้ย ยังตายไม่หมดยังตายไม่หมด เดี๋ยว ตอนนี้ไปครับ ขอตั้งชื่อคอนเสิร์ตนี้ให้เลยนะครับ กับคอนเสิร์ต Rocker Lucifer นะครับ เอาไปแตกอีกอุ้ย เดี๋ยว อุ้ย แบบนั้น จุดพลุก่อน ระเบิดดิ เดี๋ยวโอ้ยโมลอทอฟ ครับ เดี๋ยว นี่ไง เดี๋ยว โอ้โห ปะโถเอ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Left 4 Dead 2 นะ วันนี้ก็มาปั่นกันเฉยๆนะครับ ขอดูหน้านะ คุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผม Rocker Lucifer ด้วยนะครับคำพูดคำจาใดที่ฟังแล้วระคายหูกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็จะจากกันไปนะเดี๋ยวผมจะ <laughs> เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นทุ่งข้าวสาลีก่อนนะครับ <laughs> เห็นขวดนี้แล้วคงจินตนาการกันออกแล้วใช่ไหมครับว่าอีกสักเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ หามุมก่อนเดี๋ยวโดนกระชากนะ <laughs> เอาไว้ วันเดือนปี ไป <laughs> ตูมเกิดเป็นโกโก้คลันนะ <laughs> อุ๊ย เฮ้ย เอายังไง โอ้โหเธอรอดเลยเนี่ย เกินไป รอดได้ไงเอาไปอีกตัวไป <laughs> โอ้ยเดี๋ยว เอายังไง ยังไง เอา เรียบร้อย หนังสดแล้วครับจังหวะนี้ยังไง ปวดไหมเอ้า
Help me!
เอาตายอีกเอาไปอีกตัว สักทีเถอะอ่ะสักทีเถอะ เอา อะไร นู่นเอาเย็นนู่น มันมาตามผมเฉย ยิงแม่ง โอเค หามุมดีๆก่อน นี่นะมุมนี้เลย แล้วพบกันใหม่นะครับ